พบกับผม Toze Channel ครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่เซ็นทรัลอุดรธานีครับ เซ็นทรัลอุดร กับโยโย่แลนด์ปกติโยโย่แลนด์ก็จะมีซีคอนสแควร์ ใช่ไหมซีคอนสแควร์ศรีนครินทร์ประเวศกรุงเทพ แต่ตอนนี้มาเปิดที่นี่นะครับ แต่เคยมี เซนคอนซีคอนบางแคด้วยเซนคอนซีคอนบางแค แค่ซีคอน ศรีนครินทร์กับซีคอนบางแคใช่เมื่อก่อน แต่นี้มีที่ เซ็นทรัลอุดรแล้วนะครับโอ้โห เป็นไงครับ เก๋ไก๋ ไม่ธรรมดา หมุนหมุนหมุนโอ้โห ตาขยับไปขยับไปขยับมา ขยับไปขยับมาด้วย โยโย่แลนด์ครับ ใช่ครับมัสคอตเป็น ลิงตัวนี้เลยครับผม อันนี้น่าจะครบรอบไปเนอะ โอเค น้ำตาไหลใช่ไหม นะครับ ถ้า มาอุดรแล้วลองมาเยี่ยมชมกันได้กับ โยโย่แลนด์เซ็นทรัลอุดรครับ ของเล่นเครื่องเล่นเพียบ